สวัสดีและกทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube อำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับ ฝนตกลงเม็ดแล้วครับพี่น้องสลับเสาร์นี้นะครับ ออกมาได้ครับ คันนี้เป็น Isuzu นะครับ NPR 120 นะครับพี่น้อง เอารถไถมาสูกดากออกแล้วครับพี่น้องมันออกบ่ได้นะครับมันมือขี้ตมนะครับพี่น้องน้ำไหลนะครับมันน้ำเอาจอเอแจะอยู่นะครับพี่น้องคุณ เสียทำการนะครับสูกดากนะครับพี่น้อง ฝั่งนู้นเป็น Isuzu NPR นะครับเครื่องลอยนะครับร้อยแรงนะครับมีสโลว์นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ควนกุ๊กนะครับ ออกไปแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ ฝนกำลังลงเม็ดมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง กำลังทำการ ดันดาคันที่สองนะครับ <laughs> เป็นรถที่งานมาจากทางตะการพืชผลนะครับพี่น้องในมารวมกันร่วมงานนำกันนะครับคันนี้เป็นยันม่า49แรงนะครับ ออกได้บ่คันนี่ ลองมาดูลองบังนะ ออกพ่อจิถอย แล้วละลูกพี่แล้วละล้อหน้าจมครับ ไปไม่ได้นะครับ ฟรีขี้ตม <laughs> ทางมืนครับขี้ตมครับน้ำไหล ล้อจมแล้วละพี่ล้อหน้าจมแล้วเอารถไถสูบดากนะครับ อ้าวทำการดัน ไปนะครับเอาไป อยู่บ่ไปแล้วนะครับ อ้าวลงอยู่แล้วนะครับ <laughs> สูบดากกันอ้อมทีบอยู่ครับบัดนี้ หลังจากฝนตกมาขึ้นนะครับ ตกแห้งอยู่เด้นะครับพี่น้องมาขึ้นนี่ก็ได้ เอาน้ำมานำเด้อน้ำเด้อ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับไปหาจอดมองแห้งๆนะครับพี่น้อง หายากอยู่นะครับมองแห้งๆก็ได้น้ำมันไหลนะครับ ส่วนฝั่งทีมงานชอวชิรินก็จอดเหมือนกันนะครับฝั่งฝุ่นครับทางทีมงานผมนะครับจอดที่กันนะครับ แล้วงานบ่ได้ดอกนะครับมื้อนี้ ฝ่ายยังบ่เปิดเลยนะครับ เป็น Isuzu NPR นะครับ120นะครับคันนี้ อ้าวสูบดากกันอีกแล้วครับ ไปสูบเพิ่นออกมา สุดซอยนะครับสงสัยจะสุดซอยเลยนะครับพี่น้อง ไปไป โอ้ยขี้ตมนะครับพี่น้อง อุปสรรคในการใช้งานหนาฝนนะครับพี่น้องอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ กระย้อนที่ไปใส่ดินแล้วนะครับพี่น้อง ขนาดรถเป่าได้นี่นะครับ ตามมันหลายนะครับพี่น้อง สู้กันยาวๆนะครับ ไป วิดบอ วิดบอ บอวิดนะครับฆ่าอีกแล้ว ดันกันสุดซอยนะครับ เอาให้สุดครับ เรียกไปยุดมองที่ว่าบ่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ไปอ้าวสุดซอยครับสุดซอยอีหลีครับพี่น้อง มีหวอพร้อมดินะครับ ปลอดภัยดีเดียวนะครับสำหรับ NPR 120 นะครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ NPR คือกันนะครับ เป็น NPR เครื่องล้อแรงนะครับ เดินหน้ามาก่อนพี่หัวหน้าเดินหน้ามาก่อนครับเอาหน้ามาก่อน มาค่ายพี่เขาเอารถไถสุกเอามาครับมา จิตเจริญพาณิชย์นะครับรถฝั่งทางตะการพืชผลนะครับ โอ้นะครับ ไป เอาอยู่แล้วนะครับ คันนี้มีสโลนะครับ สโลกับสโลต่อครับบอยู่แล้วนะครับสโลก็ได้ สโลก็ไม่ไหวนะครับ คันนี้ไปโดนหัวหน่อยนะครับพี่น้อง อุปสรรคการทำงานหนาฝนครับ มีกันทุกที่นะครับ อุ้ยทางก็เละนะครับพี่น้องขี้ตมหลายหลาย ดันดาครับดันสุดซอย <laughs> โอ้จมคักเลยครับบัดนี้รอนาเน็กลงเลย ผมกับว่าสามารถขี่เขาไปไทยใกล้ได้นะครับผมโอ้น้ำมันไหลนะครับ เบิ่งกันห่างๆนะครับ บ่ใช่ปัญหานะครับ49เราเอาไว้นะครับ ไปนะครับสูตรซอยคือเก่า อ้าวยังบ่ขึ้นอีกโอ้ยชีวิตหลักก็ได้ อ้าวเรียบร้อยนะครับสูตรซอยปลอดภัยปีหนึ่งคันนะครับ หนางานเข้าก็เละๆนะครับโอ้ยน้ำลายฝนตกเมื่อคืนนะครับ นี่ครับหนางานโดยรวมนะครับโอ้ฝั่งนั้นก็จอดนะครับเป็นทีมงาน10 ล้อนะครับจอดคือกัน จอดทุกทีมงานครับวันนี้ ว่าจะเป็นทางด้านสมิธโมนะครับจอดคือกันนะครับเห็นงานบ่ท่านใดนะครับ แดดออกพุละนะครับจังว่ากัน ส่วนทางทีมงานเราก็จอดเหมือนกันนะครับชอวัชรินทร์ครับจอดที่กันเด้อนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถตามดัก6 ล้อซื่อๆดอกนะครับ ใครที่เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้น้ำเด้อนะครับกดไลค์ให้น้ำแน่นะครับกดแชร์ให้น้ำพร้อมนะครับสำหรับคลิปนี้เอาลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ